สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำเรื่องมุม เราจะตอบคำถามจากภาพกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ มีภาพมาให้ตอบคำถามจากภาพโจทย์ถามว่าเส้นตรงได้แก่ภาพใดบ้างนะคะ ให้สังเกต บางภาพก็จะมีหัวลูกศรสองข้าง บางภาพไม่มีหัวลูกศร บางภาพมีหัวลูกศรเพียงด้านเดียวนะคะ เส้นตรงจะต้องมีหัวลูกศรสองข้าง มีภาพใดบ้างคะ เรามาดูภาพนี้ก่อนเลยนะคะ ตัวอักษรเขามีมาให้อยู่แล้วอันนี้คุณครูจะตั้งชื่อว่า A B ดูจากภาพนะคะ ตัวอักษรตรงตามภาพเลยค่ะ ดังนั้นเส้นตรงก็ได้แก่ เส้นตรง A B เขียนสัญลักษณ์ด้านบน ให้มีหัวลูกศรสองข้างต่อไปที่มีหัวลูกศรสองข้าง ภาพไหนอีกคะ เราจะมาดูภาพนี้นะคะ จะให้ชื่อว่า ม ค เราก็จะตอบ เส้นตรง ม ค ใส่สัญลักษณ์มีหัวลูกศรสองข้างต่อไปภาพไหนอีกคะที่มีหัวลูกศรสองข้าง มาดูภาพนี้นะคะ มีหัวลูกศรสองข้าง ให้ชื่อว่า ก พ เราก็จะตอบ เส้นตรง ก พ เขียนสัญลักษณ์นะคะ มีหัวลูกศรสองข้าง ต่อไป มีอีกไหมคะที่มีหัวลูกศรสองข้าง อยู่ทางด้านบนนี้นะคะ ให้ชื่อว่าขอ งอ ก็คือเส้นตรง ขอ งอ เขียนสัญลักษณ์มีหัวลูกศรสองข้างนะคะ เส้นตรงได้แก่ เส้นตรง AB เส้นตรงมข เส้นตรงกพ เส้นตรงขค ให้เขียนตัวอักษรตามที่โจทย์ให้มาในภาพนะคะ มีภาพมาให้ตอบคำถามจากภาพ โจทย์ถามส่วนของเส้นตรงได้แก่ ภาพใดนะคะ ให้สังเกตมีหัวลูกศรสองข้าง ไม่มีหัวลูกศร แล้วก็มีหัวลูกศรเพียงข้างเดียว ส่วนของเส้นตรงก็คือ ไม่มีหัวลูกศร นะคะภาพใดบ้างที่ไม่มีหัวลูกศร เราจะมาดูภาพแรกก่อนนะคะ ที่อยู่ทางด้านบน เห็นไหมคะ ไม่มีหัวลูกศรทั้งสองข้าง ชื่อ ก ข เราก็จะตอบส่วนของเส้นตรง ก ข สัญลักษณ์ที่อยู่ทางด้านบน ไม่มีหัวลูกศรทั้งสองข้างนะคะ ต่อไป เส้นไหนอีกคะที่ไม่มีหัวลูกศร มาดูเส้นนี้นะคะ ไม่มีหัวลูกศร ค งอ ก็คือส่วนของเส้นตรง ค งอ สัญลักษณ์นะคะ ไม่มีหัวลูกศรทั้งสองข้าง ตัวอักษรให้เขียนตามที่โจทย์ให้มาเลยค่ะ มีภาพใดอีกคะ ที่ไม่มีหัวลูกศรภาพนี้นะคะ ให้ชื่อว่าจอ ฉอ และส่วนของเส้นตรงจอ ฉอ จากภาพเราก็จะตอบได้ว่าส่วนของเส้นตรงได้แก่ส่วนของเส้นตรงก ข ส่วนของเส้นตรงค ง และส่วนของเส้นตรงจ ฉ มีภาพมาให้ตอบคำถามจากภาพ มีภาพมาให้นะคะ ให้สังเกต มีหัวลูกศรสองข้าง ไม่มีหัวลูกศร และมีหัวลูกศรเพียงข้างเดียว โจทย์ถามว่ารังสีได้แก่ภาพใดบ้างนะคะ รังสีจะมีหัวลูกศรเพียงหนึ่งข้าง ให้สังเกตภาพใดคะที่มีหัวลูกศรเพียงหนึ่งข้าง เรามาดูภาพนี้ก่อนนะคะ มีหัวลูกศรหนึ่งข้าง ชื่อ x y เราก็จะตอบได้ว่า รังสี x y ให้สังเกตนะคะ หัวลูกศรอยู่ทางตัวทางด้านล่างก็คือตัว y เวลาเราเขียนสัญลักษณ์หัวลูกศรก็ต้องอยู่ทางตัว y ก็จะได้รังสี x y ต่อไปมีอีกไหมคะ ที่มีหัวลูกศรเพียงหนึ่งข้าง ก็คือภาพนี้นะคะ ชื่อ J L เราก็จะได้ และ รังสี J L ให้สังเกตนะคะ หัวลูกศรอยู่ใกล้ อยู่ทางตัวอักษรใด เวลาเขียนสัญลักษณ์ หัวลูกศรก็ต้องให้อยู่ทางตัวนั้นนะคะ ชื่อก็ตามที่โจทย์กำหนดมาเลยค่ะ มีภาพมาให้เขียนรูปตามที่โจทย์กำหนด โจทย์ให้เขียนรูปส่วนของเส้นตรง ก ง มาดูตัวอักษรนะคะ ส่วนของเส้นตรง ก ง ก็คือจากก มาง เราจะใช้ไม้บรรทัดกับดินสอนะคะ ช่วยในการลาก วางไม้บรรทัดทาบจากก มางอ แล้วก็ลากเส้นเลยค่ะ เราก็จะได้ส่วนของเส้นตรงก ง ดังภาพ มีภาพมาให้เขียนรูปตามที่กำหนด โจทย์กำหนดให้เขียนรูป รังสี งอ จอ เราจะลากเส้นจากงอไปจอนะคะ จากงอไปจอ ให้สังเกต ทางตัวจอมีหัวลูกศรใช่ไหมคะ ดังนั้นตรงตัวจอเนี่ยเราจะลากเลยจากจอไปหน่อยนะคะ ใช้ไม้บรรทัดกับดินสอทาบเลยค่ะ จากจุดงอ ไปทางจุดจอนะคะ ลากให้เลย จุดจอไปหน่อยค่ะ หัวลูกศรอยู่ทางตัวจอ ลากเส้นได้ดังภาพแล้วนะคะ หัวลูกศรอยู่ทางตัวจอ เราก็ใส่หัวลูกศร ให้อยู่ทางตัวจอค่ะ เราก็จะได้รังสี งอ จอ ดังภาพ มีภาพมาให้เขียนรูปตามที่กำหนด เขียนรูปส่วนของเส้นตรง จอ คอ เราจะลากเส้นจากจุดจอ ไปหาจุดคอนะคะ โดยใช้ไม้บรรทัดกับดินสอค่ะ ทาบให้ตรงจุดนะคะ ลากเส้นจากจุดจอ ไปคอ เราก็จะเขียนรูปส่วนของเส้นตรงจอ คอ ได้ดังภาพค่ะ มีภาพมาให้เขียนรูปตามที่กำหนด โจทย์ให้เขียนรูปรังสี ขอ จอ จากจุดขอ ลากมาจุดจอ ในโจทย์นะคะ รังสีหัวลูกศรอยู่ทางตัวจอ ดังนั้นเราจะลากเลยจุดจอมานะคะ ใช้ไม้บรรทัดกับดินสอค่ะ ลากเส้นนะคะ จากจุดขอ มาถึงจุดจอ แล้วก็เลยมานะคะ หัวลูกศรอยู่ทางตัวจอ เขียนหัวลูกศรให้อยู่ทางตัวจอค่ะ เราก็จะได้รังสีขอ จอ ดังภาพ มีภาพมาให้เขียนรูปตามที่กำหนด ให้เขียนรูป เส้นตรง ขอ คอ สัญลักษณ์ที่อยู่ทางด้านบน มีหัวลูกศรสองข้าง เรียกว่าเส้นตรง ก็คือเขียนรูปเส้นตรง ขอ คอ จากจุดขอ ไปจุดคอ จะมีหัวลูกศรสองข้างใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะลากเส้นให้เลยจากจุดทั้งสองจุดนะคะ ใช้ไม้บรรทัดกับดินสอ ช่วยในการลากเส้นดังภาพเลยค่ะ หลังจากลากเส้นได้ดังภาพแล้วนะคะ ดูสัญลักษณ์มีหัวลูกศรสองข้าง เราจะเขียนหัวลูกศรสองข้างค่ะ เขียนหัวลูกศรสองข้าง ก็จะได้เส้นตรงขอ คอ ดังภาพ มีภาพมาให้เขียนรูปตามที่กำหนด เขียนรูปรังสีก ขอ เราจะทำการลากเส้นจากจุดก ไปจุดขอ ให้สังเกต ทางตัวขอมีหัวลูกศรดังนั้นเราจะลากเลยจุดขอไปนะคะ ใช้ไม้บรรทัดกับดินสอช่วยในการลากเส้นค่ะ ลากเส้นจากจุดก ไปขอ ดังภาพ ลากเส้นจากจุดกไปขอได้ดังภาพแล้วนะคะ ในโจทย์มีหัวลูกศร อยู่ทางตัวขอ เขียนหัวลูกศรทางตัวขอค่ะ เราก็จะเขียนรูป รังสีก ขอได้ดังภาพ มีภาพมาให้เขียนรูปตามที่กำหนด เขียนรูปส่วนของเส้นตรงก ค จากจุดก ไปจุดคนะคะ เราจะลากส่วนของเส้นตรงค่ะ โดยใช้ไม้บรรทัดและดินสอ ลากเส้นจากจุดก ไปค เราก็จะได้รูปส่วนของเส้นตรงก ค ดังภาพ มีภาพมาให้เขียนรูปตามที่กำหนด เขียนรูป เส้นตรง ค งอ เราจะทำการลากเส้นจากจุดค มางอก่อนนะคะ โดยใช้ไม้บรรทัดและดินสอค่ะ ลากเส้นจากจุดค มางอ เราลากเส้นจากจุดคอมางอแล้วนะคะ ให้ดูในโจทย์ค่ะ มีหัวลูกศรสองข้าง เราจะเขียนหัวลูกศรทั้งสองข้างค่ะ เขียนหัวลูกศรสองข้าง เราก็จะเขียนเส้นตรงคอ งอ ได้ดังภาพ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ